โอ้โห
โอ้โห คือเอาแบบ
คือเหมือน
เอาอย่างนี้เลย
Holla, holla, we going out, not this right. H G, we certified. Alpha, alpha, we go ride or die. Into the galaxy, not a vibe. Down, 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 down. Tell me if you're down, down, down. Your body swerving left, right, left, right.
สองสามสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MYK ME KEN เครมีเคนมีเคนจ้านะจ้า กลับมาแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันพิเศษพิสม เพราะว่าฉันจะมา
ว่าอะไร
reaction T-pop นี่
นี่
ซึ่งถือว่าแปลกใหม่ก็แปลกอยู่แต่ว่าครั้งนี้ก็คือ
ก็แปลกอยู่ ก็ไม่แปลกนะ
มีหนึ่งวงที่ฉันไม่เคย reaction เลยตั้งแต่เขาเดบิวต์มา
เออ
แต่ก็เป็นฟังเพลงเข้ามาตลอด แล้วก็อีกหนึ่งวงก็เป็นวงลูกสาวของฉันที่แบบ support อยู่ตลอดเหมือนกันนะคะ
นี
นอกจากอาราล่านะคะ
่
ก็คือสองเกิร์ลกรุ๊ป T-pop ได้แก่วง PiXXiE และ VIIS ค่ะ
เย้ นี่อะไร เฮ้ เฮ้
ไม่เหมือนเลยอ่ะ
เหมือนมาก
ก็เป็นสองวงที่เรียกได้ว่าถ้าสำหรับฉันอะนะ
อะไร
ถ้าไปดูหน้างานจริงๆอะคือสุดจริงๆ
อืม
ทั้งสองวงเลยที่แบบจากประสบการณ์ที่เคยไปดูมาสดๆเลยกับตาตัวเองนะคะ
อ่า เออ
ก็ถือว่าเป็นสองวงที่สาย performance เลยก็ว่าได้วงหนึ่งสาย
อืม
entertain อีกวงหนึ่งสาย performance เออ VIIS ก่อนดีกว่าเราไปแบบลูกลูกสาวก่อนเล็กๆก่อนนะคะ
อ่า นี่นี
เก็บใหญ่ๆไว้ข้างหลัง
่
ซึ่งก็ VIIS กลับมาในรอบสองเดือนหลังจากที่ปล่อยเพลงเล่นอะไรไม่คิดแต่ว่าฉันคิดถึง
แต่ฉัน นี่
ซึ่งก็ฉันก็ชอบมาเพลงนั้นอะแต่ว่าฉันอะพูดไว้พูดไว้ว่าตอนที่ reaction ตอนนั้นว่า VIIS ต้องมาเต้นแหลกๆได้แล้วแบบเต้นแบบ
เออ
สับๆได้แล้วเนี่ยซึ่งครั้งนี้ก็มาให้เลยกับเพลง
เออ
Mirror Mirror ค่ะ
นี่ ได้ข่าวมาเหมือน
มีความ dark dark เห็นเห็นภาพคอนเซปต์อยู่ถือว่าน่าสนใจ
กัน
เพราะว่ามันมีความแบบ
น่าสนใจน่าสนใจ
dark dark แล้วก็มีความแอปเปิลอ่ะเธอ
ใช่
ซึ่งก็เหมือนจะเอาคอนเซปต์ Snow White มาใส่หรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือว่า Apple อาบยาพิษหรือว่า VIIS จะเป็นแม่มดเอง อะไรเกิดขึ้นได้น่าสนใจแล้วก็ปล่อยมาวันนี้เลย
ลองไปดู
เอ็ม วี สดๆร้อนๆแต่ว่ามีการเอาไป
อ่า
perform ที่เอ่อสักงานหนึ่งอ่ะก่อน
สยามที่สยามสเคปปะอะไรสักอย่าง
<coughs> ไม่แน่ใจว่าที่ไหนแต่ว่าเอาไป perform ที่นั่นอ่ะก่อนแล้วนะคะ
หลบมาก หลบสุดๆกลัวเห็น spoil อะไรแบบ
เออหลบ spoil หมดทุกอันเลย แล้วในใน VIIS เธอชอบใครที่สุด
อุ้ยโอ้ยไม่ไม่คนนั้น คนที่เป็นแรป คนที่เป็นแรปมันเธอ
วงนี้ทำได้ทุกอย่าง
รู้สึกว่าเป็นเชียร์
เชียร์ น่าจะเชียร์แหละ
ใช่
ก็หน้าหมวยหมวยใช่ไหม
และฉันและฉัน follow ไอ จีเขาอยู่ด้วยนะ
หน้าก็เชียร์
แต่ฉันอะไม่รู้จักชื่อเขาใช่
แล้วเชียร์เป็นแบบทำได้ทุกอย่างเลย
เพราะว่าฉันอะเพราะฉันอะเห็นชีเพลงพูดไม่คิดอะ
อืม
หอ คือร้องสุดสุดสุด
ใช่ทำได้ทุกอย่างเลยตั้งแต่แบบตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วนะคะเธอชอบเพลงไหนที่สุดของ
อืม
VIIS อาทั้งหมดที่ที่พูดมา
เอา อะไรก็ได้
ถูก ฉันน่ะชอบไรก็ได้เหมือนกันชอบมากๆ แต่ว่าถ้า
อะได้ฉันชอบฟังครั้งแรกฉันแบบว่า โอ๊ย มันถึงอ่ะ
จริงๆอ่ะมันแบบ
แต่ตอนเบเบบี้บาร์บี้อุ๊บบาร์บี้เนาะบาร์บี้อุ๊บอุ๊บอะฟังครั้งแรกยังยังแอบแบบ นิดนึงแต่ฟังที่สองก็เอ้ยเอ้ยได้เลย
งงๆอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดู VIIS กับเพลง Mirror Mirror กันเลยค่ะไป Let's go girl
ไป นี่ เริ่มมาละ
อืม โอ้ยดนตรีมีความอันนั้นจริงๆนะ
โหลด เฮ้ยไปไหนอะ
นิทานนะเธอ
เฮ้ย
นวอืมต้องเบสล่ะ
เออนี่
ฉันจะเล่านิทานเรื่องนี้ให้เธอฟังเอาไหม
ฉันจะเล่าเรื่องฟังเอาไหม
เรื่องนี้เธอและใครใครควรจะเข้าใจ
นี่
อืมโอเคอยู่นะ
มันเปิดดีมากเลย
ใจที่ดีคงจะมีแค่ในนิทานฉันก็ไม่รู้
นี่ไง
ประสาน
ว่าอะไรที่เธอต้องการแต่ที่ใครก็เล่ามา
ร้องสิงกัน
I never care
มีปลายฟ้า
เฮ้ย
Mirror mirror let me know ในกระจกคือฉันหรือใคร
โห
I'm the queen
เอ อ อันนี้กระจกคนนั้นคือใครล่ะเมื่อกี้ ไหน
Tell me mirror mirror
อันนี้ pre-hook
ฉันไม่ได้เป็นเหมือนใคร
เฮ้ยเป็นกระจก
อืมแล้วก็แบบคนละทิศละทางเฮ้อ มือผู้ใด
บอกว่ารักฉันจริงแต่เป็นเหมือนใครมันก็คงไม่ใช่โอเค
เฮ้ย
ต่อให้รักปลอมๆนั้นจะสวยเท่าไรก็ไม่ใช่ของจริงโอเค
เฮ้ย เอ้ย
รักฉันที่ฉันนั้นเป็
โอเค
มีความฟังป๊อป
นอยากเห็นมากหรือไงบอกว่ารักฉันจริงแต่เป็นเหมือนใครมันก็คงไม่ใช่โอเค
เฮ้ย
อืมเขาดีไซน์ การร้องแบบใหม่
Everybody wants to be on top in this business.
มากเลยอะ
Everybody wants to be somebody else in it.
นี่ไป
นี่ก็ทำได้ทุก อย่างเลยค่ะ
Everybody wants to be somebody sent for you, yeah. Mm. รักในสิ่งที่ฉันนั้นเป็นไม่ใช่
อืม โอ้
เฮ้อ
ใครนั้นเห็น
อันนี้
นี
Everybody
่
เก๋ซื้อ
on top in this business, yeah, ooh.
ดนตรีชอบหยุดหยุดนะ
ในกระจก
อืมมีสองแบบ mood and tone โอ้
เฮ้ยเอาละ เอาละเอาละเอาละ นี่นี่
ใช้แฟลชยิงไปที่กระจกด้วยอ่ะ
อย่างนี้เลย
Just tell me
โอ้กระจกเป็นรูปวีส
ไม่ได้เป็น
แล้วติดเพชร
ใคร I'm the queen
มันเป็นหน้าคนยิ้มเลย
อืม
บอกรักฉันจริงแต่เป็นใครมันก็คงไม่ใช่โอเค
โอเค
ต่อให้รักปลอมๆนั้นจะสวย
อันนี้เริ่มเริ่มเข้าละ
เออเริ่มโอเคแล้ว
เท่าไรก็ไม่ใช่ของจริงโอเค
โอเคโอเค
รักฉันที่ฉันนั้นเป็น
แต่วิสจะเด่นเรื่องประสานคู่กันมากเลยอ่ะ
รักฉันจริงแต่เป็นเหมือนใครมันก็คงไม่ใช่โอเค ข้างใจไม่ต้องมีข้าง
อืม
โอ
ดูว่าใครจะได้ฮุกนะ
้
ใจ
เอ้ยใครจะได้ high note
จะคิดได้
ไม่รู้มีไหมแต่ว่า
ไม่เข้าใจก็ไม่ต้องทักมา
นี่
และไม่มีใครเปลี่ยนฉันได้
อุ้ยเสียงทำเป็นกระจก คอโลกราฟเมื่อกี้
Give it to me, give it to me, give it to me,
ฮะ
give it to me, give it to me.
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย เฮ้ หึหึ
โห เอวดื้ออ่ะ
โอ้
โห
ฮะ
มันจะมีในเพลงบ้านเนี้ย
โอ
โอ้้ เตะขึ้นแล้วก็ขึ้นสองทีอ่ะ
นี่
โอ้มีความร็อกอยู่นะตรงเนี้ย
ถ้าแต่เสียงสวยจัง
อ๋อ ทุกคนที่มาชุดขาวอะโดนกลืนไปหมดแล้ว
อ่ะ ฉันไม่ได้บ้านใครค่ะ นี่
อืม เป็นดนตรีแบบร็อกไปเลย ตอมสวยมากอะ
ไม่ได้ทำขวา
อืม
อ๋อสะใจเกิน
จริง โอเค อ่ะ อ่ะ จบไปแล้วนะครับ การ reaction VIIS ครั้งแรกสำหรับฉันเลยนะ
อืม อืม
งง แต่ไม่แปลก หมายถึงว่างงแต่ไม่แปลก เพราะรู้สึกว่ามันคือความตั้งใจจริงๆอ่ะ เพื่อที่จะให้มันมี
อืม
dance break บ้าง ตอนท้ายมี rock version บ้าง
เออ
ดนตรีหยุดบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็
อืม
เลยคิดว่าน่าจะเป็นบทเพลงที่สำหรับ
นิมิตหมายใหม่
เออแล้วก็
นิมิตหมายใหม่ด้วยนะ
ไว้สำหรับโชว์เลยอ่ะ เพลงนี้
เออ
แล้วก็เป็น VIIS อีกแบบหนึ่งแต่ว่าแอบช่วงแรกๆแอบฟังยากด้วยการดีไซน์การร้องด้วยแหละ ฉันรู้สึกนะว่าเขา
หมายถึงว่าฮุกใช่ปะ
ทั้งเพลงเลยแบบแอบฟัง
อ๋อ
แบบฟังไม่ออกว่าเป็นคำว่าอะไรอ่ะใช่
คำว่าอะไร
เพราะว่า
มันร้องกี่เราไปหมดหมายถึงว่าแบบ
ใช่มันมันเน้นการดีไซน์การร้องแบบเก๋ๆไปเลยอ่ะฉันไม่เคยไม่เคยเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยสักอย่าง
ร้องแบบ เออ ใคร
มันก็เลยแบบ เอ้ย แอบ แอบจับเนื้อไม่ค่อยได้ แต่ว่าที่ต้องให้เลยสำหรับฉันคือ
อืม
เอ็ม วี ต้องให้จริงๆ
อ่า
ด้วยความที่แบบ set production เวอร์มากจริงๆอ่ะ
อืม
แต่ก็อีกจุดหนึ่งที่แบบแอบ แอบรู้สึกก็คือ ชุดเยอะนะ แต่ว่ามันมีแค่ขาวกับดำ
อืม
มันก็เลยรู้สึกว่าชุดซ้ำ
มันก็เลยรู้
แต่จริงๆมันมีชุดเยอะ
อืม
นึกออกปะ แล้ว setting ก็คนละฉากก็ดีแล้ว
อืม
แต่ว่าด้วยคอนเซปต์เขาด้วยแหละ มันมีความแบบมาปุ๊บโดน
เออ
ล่อลวงให้เออใช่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 
มันเป็นความสองฝั่งระหว่างขาวกับดำอะไรอย่างเงี้ย ของของฉันถ้ามองมุมในเรื่องเพลงอ่ะฉันว่าช่วงแรกอ่ะฟังไม่ยากเท่าไหร่
อือฮึ
แต่พอมาเข้าฮุกอะแอบแบบเหมือนแอบแบบไม่ไม่ไม่ sync อะเหมือนแบบดูรู้สึกว่ามันแบบเออเหมือนแยกคนละเพลงเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบมันสองเหมือนสองเพลงอยู่ก็เข้าก็จะเป็นอีกประมาณเพลงประมาณนึงแต่พอฟังไปไปท่อนอื่นเรื่อยๆอ่ะพอเริ่มเข้าฮุกสองอ่ะมันเริ่มมันเริ่ม
อืม
get ประมาณนี้ละแล้วก็กลายมามาเป็นแบบงง part ที่อยู่ก็ sync เข้ามาแบบเบรกแดนอีกแต่ว่าถ้ามองในมุมว่าวงการเพลงที่มันทำ
อืม
mix แบบประมาณเนี้ยมันก็ก็ไม่ได้งงเท่าไหร่กับ part นี้แต่แค่พอแบบมันอยู่ๆ
อืม
sync แบบเอ้ยมันอยู่ก็คือกระโดดไปเลยอ่ะกลายเป็นว่าแอบงงทั้งทางที่ท่อนเบรกได้มันดีมากอะสำหรับฉันอะ
อ่าฮะ ฉันไม่รู้ว่าท่อน break dance หรือว่าท่อนที่มันเป็นดนตรีตรงมันจะมีเหมือนดนตรีหลักของเพลงใช่ไหม
อืม
แล้วก็อยู่ดีก็เป็น dance break ที่มันมีแบบส่ายตูดกันอะที่แบบเป็น
อืม
part ส่ายตูดแล้วก็เป็น part ร็อกตอนท้าย
เออ
ฉันไม่รู้ว่าไอ้ part ที่ตรงเป็นส่ายตูดตรงนั้นอะมีในเพลงหรือเปล่า หรือว่ามาตัดมาแค่แบบรีมิกซ์เฉยๆ
อืม
เพราะฉันคิดว่าถ้ามีอะก็แอบฟังยากด้วยความที่อาจจะแบบปรับปรับตัวยากนิดนึงอะนึกออกปะเออใช่
อืมแต่ฉันอะชอบงานกล้องเพราะว่าฉันรู้สึกว่างานกล้องถ่ายมาไม่ไม่เชยเท่าไหร่
อืม
แบบเขาดูเล่นหลายมุมอะแบบว่าดูถ่ายไม่เชยอะถ้าทั้งที่
ใช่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 
location เป็น location เดิมแต่ว่าดูถ่ายหลากหลายดีอะไรเงี้ย
เป็นเพลงที่ดู ดูออกว่าลงทุนให้ VIIS มากๆเลยอ่ะ
อืมถ้าคนที่แบบอินเพลงหนักๆ
ใช่
perform นี่คือคงจะแบบว่าฟิน
อืม ใช่ใช่ใช่น่าจะฟังขอใช้เวลาฟังนิดนึงแต่ว่าด้วยครั้งแรกด้วยแหละมันก็เป็นแบบนี้แหละสำหรับฉันนะเพราะว่าด้วยความมันมีดนตรีหลายแบบก็เขาน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่ามันน่าจะสวิตช์กันไปสวิตช์กันมาเออใช่ก็ใช้เวลานิดนึงชอบเลยเธอชอบตรงตรงไหนของ
อืม อืม
เอ็ม วี บ้างฉันชอบ part เป็นกระจก
เป็นกระจกใช่ปะ
ที่ไฟส่องไปที่กระจกอ่ะ
ฉันฉันอ่ะ อ๋อ ฉันอ่ะชอบโค choreograph ที่เป็นกระจกแบบนี้
อืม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 
คนละทิศกระทางแล้วก็ชอบ choreograph ตอนท้ายที่อยู่ก็แบบให้สามคนมาเป็นกระจก และอีกสองคนเต้น
อืม
sync กันอย่างเงี้ย
อ๋อ
ฉันรู้สึกว่าเออแบบเออโอเคอันเนี่ยคิดดี ใช่
อีกอย่างหนึ่งที่ฉันชอบก็คือ part ของอะตอมที่มีมีซอนย่ายืนตรงกลางแล้วก็สลับไปนี่เป็นสีดำแล้วมาตั้งเป็นสีขาวเอออันนั้นก็น่าสนใจ
เอออันนั้นก็ อันนั้นก็โฮะอะโฮะ
เออใช่แล้วก็เอกลักษณ์ที่ยังเห็นอยู่ในของ VIIS เลยก็คือร้อง sync กันมีจะจะมี part ที่ร้องคู่กันตลอดเวลาที่แบบคอรัสกันอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่ากระโดดกระโดดอยู่นะคอนเซปต์กระโดดไปเลยอ่ะ
เออ ใช่
แต่ก็ตามคอนเซปต์เขาถ้าคอนเซปต์วงมันคือบาร์บี้อ่ะแบบมีความแบบทำอะไรก็ได้นึกออกปะเออมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
อืม
ตกใจอยู่โอเคเดี๋ยวไปดู showcase ไม่ใช่ showcase แต่ว่าเอาไปโชว์ก่อน
เอาไปจบกัน
<laughs> ไปกัน let's go อืมอะตอมเป็นคนเปิดเนอะอยู่วันนั้นเก็บหมดนักขา
โอ้
beat โอ้โหสวยมากอะพอแยกแบบนี้ฉันว่าพอเราดูอันนี้น่าจะชอบมากขึ้นแหละมั้งโอ้โหเต้นโหดมากเชียร์ลูกเห็นไหมลองซิงกัน
เฮ้ย
โหอะตอมสวยมากเลยอะเต้นเป๊ะมากลายเท่ากันหมดเลยขอพัดลมหนึ่งตัวให้น้องจะได้เสยอืม
นี่
โอ้โหเวฟด้วยขึ้น
ไปโอ้อ๋อแล้วก็ที่สลับมา
ข้างหลังก็เวฟ สวยเนาะท่านี้
โอเค ก็ไม่ได้ไม่แย่ละ
เออมันเริ่มตอนนี้มันเริ่มมานานละเริ่มเป็นร็อกแล้วพอช่วงเปิดแรกๆมันเป็นฟังอ่ะ
เออมันเหมือนมันเหมือนเขาเพิ่มบีทปะ
อ๋อโอเคน่าจะสองดนตรี
ชอบมากนี่
โอเคขึ้นนะ
เออคือ
นะ
โอ
ใช่เธอไม่มีไอ้ท่านั้นด้วยแน่เลยอ่ะ
้
โอ้โห อ๋ออันนี้ใช่ไหมที่เป็นกระจก
ใช่ อืม
อ๋อมีจริงด้วยว่ะ ไม่รู้ต้องไปฟังในสตรีมมิ่ง
นี่นี่ไปไปแต่ได้แรงมากเอาเลยนี่โอ้โอ้โอ้ ไป นี่นี่
โอ้โห
โอ้โห คือเอาแบบ
คือเหมือน
เอาอย่างนี้เลยอ่ะ
ดูดิเตะสองทีเลยอ่ะอู้
โอ้ คืออย่างนี้คืออย่างนี้อ่ะ
คือน่าจะ brief ตอนตอนนั้นคือมีอะไรใส่ไปให้หมดเลยนะคะ
คือว่าร็อกนะคะร็อกหนูไปเลย
เอาไปให้หมดเลย เปลี่ยนท่าฮุกด้วย อ๋อเป็นท่า
อืม
โอ
นี่
้ ไปท่าไปลูกไป
ไป
ถูกให้ปลายฟ้าจกตาถูกต้องมาก
บอกว่ารักฉันนี่นี่นี่
เออพอมันพอมันเป็นการดีไซน์การร้องแบบนี้มันก็จะแบบ
จริงโอเค
อันนั้นเนาะ เดี๋ยวเราก็จะ จริงใครมันคงไม่ใช่โอเคจบกับการดูท่าเต้นไปแล้ว choreograph ไปแล้วก็ถือว่าเป็น VIIS จริงๆแล้วก็ที่โหดมากขึ้นด้วย
แล้วก็ถือว่าถ้าไปโชว์ที่ไหนก็ ถ้าคนยังไม่รู้จักก็รู้จักได้แล้ว
เป็นตัว ใช่ จริงๆรวบตึงเลยอ่ะ
รู้ถึงอะ
เป็นเพลงที่แบบมีมีอะไรใส่ไปเลย
เพลงเปิดอะคือเพลงเปิด stage อะ
พี่ พี่มีมีอะไรใส่ไปเลยพี่ใส่ไปก่อน
เพลงเปิด stage ปุ๊บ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 แล้วค่อยพูดได้ไม่คิดอะก็ได้ปะ
<laughs> ถ้าความสะใจอ่ะดีแต่เพลงอ่ะขอใช้เวลาอีกนิดนึงก็แล้วกันโอเควงต่อไปเลยกับ
เออ
PiXXiE นะคะตัวแม่ Queen นะคะก็
นี่
กลับมาในรอบเรียกได้ว่า สามเดือนถ้านับเพลงติดฝนด้วยนะแต่ถ้านับแบบ
ฮอตฮิต
เอ็ม วี จริงจังจังจริงๆก็เพลงอันนั้นแหละ
เดจะยู
ก็มันชอบเธอไปหมดอันนั้นอันนั้นมาหลังกว่าอันนั้นเออใช่แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตแล้วด้วยถือว่าเป็นเพลงที่ปล่อยมาเพื่อที่จะชิมลางเลยก็แล้วกัน
อ้าว โอเค โอเค ก็ถือว่าคนคนฟังเยอะอยู่เหมือนกัน
หลบ spoil หลบ spoil เยอะมาก
ที่สุดลบลบลบ
ยังไม่เห็นอะไรเลยจริงๆก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรกับเพลง
ลบ
Feat ไปค่ะ let's go อืม
นี่ นั่งมาเลย
เป็นอันนั้นเหรอรูปปั้นเหรอ
รูปปั้นที่งานโชว์ปะ
พอเธอมามองมาทางนี้ไม่ทราบว่าเธอต้องการอะไรดูดูทรงก็รู้ว่าเธอน่ะกำลังหวังอะไรใช่ไหม
เออ เฮ้
Are you lonely? Chill chill baby Take it easy เธอเหงากับฉันเธอมีอะไรมาคุยกันตรงนี้
แต่ชุดแบบนั้นนะ พลิ้วเกิน
Hey hey เธอ
อุ้ยเพลงเร็ว
ฉัน
โอ้ย
ขึ้น
รู้ว่าเธอคิดอะไรนะ
นึกว่าจะมาแบบมูดเรื่อยๆ
Hey hey เธอ ฉันว่าเรามาเคลียร์กันไปเลยป่ะ ถ้าเธอชอบฉันก็พูดเลย
นิทรรศการมาบลา
ฉันก็ชอบเธอนะพูดเลยก็ตาโตกัน
ชีจะเป็นปะ แล้วความเป็นดีมจะเป็นไหมอ่ะอันเนี้ย
ก่อโตโตกันแล้วจะมายึกยักโอ้
อย่าเพิ่งเข้าใจฉันผิดไป
เฮ้ย
เฮ้ยคุ้นมากเลยชุดแบบเนี้ย
นี่ไม่ได้เรียกว่า
เมาเมา
ที่แบบเป็นรูปๆมาแปะๆ
เล่นมาแก อ๋อ
พอฮุก วู้
โอ้ย
Are you a good boy?
เฮ้ย
'Cause I'm a bad girl.
ข้อสมัยแหละ
หายตัว
เออ
Gentle Monster คอลเลกชันแพงด้วยอันนี้
โอ้
Let's F E A T I wanna know who you are เธอเป็นคน
นี่
สวยมาก
ยังไงลองมาจอยลองมาจอยกัน ฉันว่าเราเข้ากันได้ดี
อื
We got chemistry if you dare เอามา
ม โอ
share
้
I can taste my lips Can you do it for me boy เข้ามาดิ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 ใกล้นิด
ชอบอันนี้ มากเลยอ่ะ โอ๊ยไปไป
อุ้ยชอบตรงนี้จัง
Now
โอ้
นิทรรศการจริงอันนี้
พี่มิก
งาน
แกมีคำ
งานพรีเมียมมากน้อง
โอ้ เขาอยู่กลางแดดอะ
Get set
โอ้แต่ชุดนี้แบบแฟนตาซีไปเลยเนาะ
go. Are you a good boy? 'Cause I'm a bad girl.
ทำไมชุดนี้อิงโกะคนเดียวอ่ะอ๋อเพราะคนละเซตคนละชุดแล้วใช่ปะ
ใช่
Your lips, my lips,
The lips are my lips
T
ใช้ได้แดงด้วย
เข้าทางอย่างนี้
เฮ้ย
ลมเย็นเย็น
ชื่อตัดอะไรอะตัดได้เหรอโหทำไมตัด
ถ้าไม่เริ่มกันตอนนี้คงไม่ทันแล้วนะ Get set go.
โอ้
Are you a good boy?
ชุดอะ
I'm a bad girl.
แต่ชุดนี้คือปล่อยมาในตอนที่เป็น teaser แล้วเนาะ
Your lips fit my lips.
อ่า
เป็นภาพ teaser อะ
รู้ละ
Let's F E A T.
อืม
Are you a
ชอบเซตของพิมมามาก
อุ้ยเป็นแบบนั้นมากเลยอ่ะเพลง
'Cause I'm a bad girl. Your lips, my lips, your lips fit my lips, your lips, my lips.
โอ้โห
Let's F E A T.
จบ
Your lips on my lips
ถือว่ามีความแบบ
on my lips
สนุกขึ้นนะเพลงอ่ะ นึกว่าจะมาแนวแบบเรื่อยๆ คล้ายๆแบบช่วงเดจายูอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอพอฟังไปเรื่อยก็มีความ
เออ
upbeat up อะไรขึ้นนะคะ จบไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
อย่างแรกฉันว่าชุดสวยหมดแล้วชุดพรีเมียมทุกชุด
อืม
ดูไม่แกะกะดูชุดสวยๆมากอะไรเงี้ยแล้วก็
เพลงสำหรับฉันอะเพลงอาจจะไม่มีจุด peak ในในการฟังครั้งแรกของฉันนะ
อืม
แบบหมายถึงว่าจุดที่แบบ โอ้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าสุดท้ายอะตอน part สุดท้ายที่เป็นชุดชุดแบบ metallic ชุดแบบเหล็กๆอะเราก็เดาได้ว่าเดี๋ยว
อืม เออ
PiXXiE ฉันอะเดาได้ว่าเดี๋ยว PiXXiE จะมีแบบ hook สุดท้ายอีกเหมือนตอนโอ้ boy you give me deja เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะปีกไก่อะนึกออกป่ะเออใช่ก็ก็ก็
เออ เออ
get ว่ามันน่าจะมี part ตรงนั้นแต่ว่ารู้สึกว่าเพลงน่าจะเป็น mood ที่เท่าเท่ากันทั้งเพลงสำหรับฉันอะ
อืม
แต่ต้องฟังอีกเพราะว่าตอนที่ฟังเดจายูครั้งแรกฉันก็แบบเพลงเท่าเท่ากันพอฟังไปเรื่อยเธอต่อกวนใจของฉันเสมออยู่ทั้งวันและที่ชอบเลยคือ เอ็ม วี PiXXiE แสงจัดแสงสวยมากอันนี้จัดแสงสวยขึ้นมากเลย
เออ
ถ้าชอบชุดที่สวยฉันก็ชอบของพิมมาพันธ์นั่นแหละที่เดินต้านลมอ่ะ
แล้วน่าลมอ่า ฉันชอบชุดเซตนี้
อืม
ทุกชุดฉันรู้สึกว่าทำมาไม่ขาดไม่เกินคือชุดดูเยอะคือชุดชุดเมื่อกี้ฉันมองว่าพอทำทำมาแบบว่าดูเยอะแต่พอมาดูกันสามคนดูไม่เยอะดูมันพอดีกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วก็ที่ part ที่ชอบเลยคือ part นี้
เออ
มันทำให้นึกถึงอันนั้นเลยเธอ หัวไหล่ตูดอ่ะเธอมันมันมันเป็นวายแบบนั้นอะตรงเนี้ย
เออเออ เออแต่ว่าดนตรีก็สับสับแอนอยู่นะ
ใช่ดนตรีอะ
I can taste my lips, can you too?
ชอบดนตรีแบบนี้มากเลยอะ
ฉันเอาเลยคิดว่าชอบ F E T A T คืออะไรวะ แบบ feat แบบในธรรมดาอย่างเงี้ยอ๋อ your lips feat my lip
จนดนตรีเมื่อกี้ฉันอยากให้เป็นแบบเอาดนตรีแบบนี้ไปทำเป็นอีกเพลงหนึ่งของวงเลยอะ
อืม แต่ฉันว่าเพลงนี้ก็เป็น
นึกออกปะ
structure เพลง PiXXiE อยู่นะ ตอนแบบเพลงเดจาวูคือจะมีท่อน
ใช่ ท่อนการ
เรื่อยๆ
การร้องการอะไรด้วยแหละมีความเป็นกลิ่น PiXXiE ที่ชัดเจนมากๆด้วยอ่ะ
กลางๆเออแล้วก็เป็นท่อนแบบ อืมแล้วก็เป็นท่อนที่แบบ hook ก็แบบบุ๊กบุ๊กอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เรื่อง ไอ้ เค เอ็ม วี คือสวยจริงแบบ
ต้องหยุดอ่ะหยุดดูพิมพ์มาหยุดพูดอ่ะ เพื่อดูพิมพ์มาต้านลมอ่ะจริงๆอ่ะ กูยอมเลยชุดนั้นจริงๆนั่นแหละก็สำหรับฉันก็อาจจะต้องฟังอีกสักนิดนึงแต่ไม่ได้เป็นเพลงที่ฟังยากนะแต่แค่อาจจะเป็นเพลงต้องฟังอีก
เออ ต้อง stream ซ้ำ
อีกเพื่อที่แบบว่าอาจจะอาจจะแบบได้ติดปากติดหูอะไรอย่างเงี้ยเออใช่มันติดหูอยู่แล้วแหละเนาะแต่ว่าฉันอาจจะ
ต้อง stream ซ้ำด้วย
อยากได้จุดพีคจุดไรอยู่ ก็ต้องรอฟังอีกนิดนึงโอเคเราไปดูท่าเต้นกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร อุ๊ยเป็นโวกว่ะ
เออ โพสต์มาเลยเหรอ
เปิดโวกมาเลย
ขอโทษนะมองมาทางนี้ไม่ทราบว่า
มันมีความแบบ
อย่างนี้เลย
มันมีความเดจายูที่เร็วขึ้นอ่ะ
แต่เปิดมาสวยมากเลยอ่ะเออเออ ฉันรู้สึกว่าเป็นความเดจาวูที่อินเตอร์ขึ้นค่ะ
Take it easy เธอเหงาก็ฉันทั้ง มีอะไรมาคุยกันตรงนี้
แต่เสียงพวกชีเป็นเอกลักษณ์มากเลยอะแบบว่าพอร้องคือเป็นเพลงพวกชีจริงๆจริง
Hey เธอ
ฉันว่าเดี๋ยวฉันต้องติดแน่ๆเลยสักเดียวอะ
กันไปเลยป่ะ ถ้าเธอชอบฉันก็พูดแหละ
พิมพ์มาก็จะเป็นการร้องดีไซน์การร้องแบบนี้เลย
ๆเฮ้
จะมายึกยักลีลา
แล้วก็จะเลื้อยๆฮัน
เธออย่าเพิ่งเข้าใจฉันผิดไป แบบนี้ไม่ได้เรียกว่าอ่อยแต่ปล่อยเธอไปคงจะน่าเสียดาย Get set go. Are you a good boy? 'Cause I'm a bad girl.
Bad girl bad girl
Your lips fit my
ท่อนนี้ดีนะ
ใช่
lips. Come on, let's
แต่ท่อนเฉลยว่า feat คืออะไรอะ
I wanna know who you are เธอเป็นคนยังไงลองมา
อืมไปเต้นจอยไปจอยกันจริงๆด้วย
เออ
กันได้ดี We got chemistry if you dare I'ma shareกัน
เจ
Taste my lips.
มาแล้วพาฉัน
เย้
โอ้โหแล้วแดนเซอร์อะฮิฮิฮิ
เอาเอาเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
ฮิเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
เธออย่าเพิ่งเข้าใจฉันผิดไป แบบนี้ไม่ได้
โอ้โหแล้ว part ตรงเนี้ยนึกถึงอันนั้นเลยอะ
โอ้ฉันเริ่มติดแล้วอะ
not bad อะ
โอ้
Get set go.
เหี้ย อ่า
Are you a good boy? 'Cause I'm a bad girl. Your lips, my lips, your lips fit my lips, your lips, my lips. Come on,
โอเค
ท่าสวยมากเลยอะ
บรรยากาศเข้าทางอย่างนี้
โอ้โห
ท่อนสวยเกิน
พอดีอย่างนี้
ชวนไปเสี่ยวมาก
เริ่มกันตอนนี้คงไม่ทันแล้วนะ
ทั้งดนตรีทั้งการร้อง
Get set
เนื้อเพลง
เฮ้ย
Are you a good boy? 'Cause I'm a bad girl.
อ่า
My lips, your lips fit my lips, your lips, my lips. Come on,
เฮ้ยเฮ้ย
F E A T.
ไป
เฮ้ย เอ้ย
Are you a
เราไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
หรืออาจจะมี prop
เฮ้ยเฮ้ย
'Cause I'm
แต่ไม่เอามาใช้เลย
your lips, my lips, your lips fit my lips, your lips, my lips. Come on, let's F E A T.
จบ อ้าอ้า
ถือว่าเพลงโตขึ้นมากนะ ถ้าแบบเทียบจากแบบ เออเพลงเก่าๆของของพวกชีอะหมายถึงว่าเนื้อเพลงดูแบบว่า
อืมอืม
โตเลยอะแบบเป็นสาวอะ
ใช่ดูตัวโตขึ้นจริงๆแล้วก็ฉันก็ถือว่าติดหูขึ้นแบบเดี๋ยวอาจจะต้องฟังไปเรื่อยๆเพราะว่าเพลง
เป็นสาวยั่วเลย อืม
PiXXiE ตั้งแต่เดจายูมาฉันก็เป็นแบบนี้หมายถึงว่าพอไปฟังเรื่อยๆก็ติด
เออ
ฉันก็จะติดไปอัตโนมัติอะไรอย่างนี้
แต่ว่าถ้าถ้ามองมองฉันอะฉันฟังที่สองฟังที่สองฉันชอบขึ้น
ใช่ อืม
แบบแบบมีท่อน ดีเยอะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ท่อนประจำตัวตัวเองอะไรเงี้ยหมายถึงว่าพวกประจำชอบมันชอบประจำตัว member อะได้ดูเป็นตัวเองดีเป็นเอกลักษณ์ตัวเองดีอะไรเงี้ย
เออแล้วก็ท่าเต้นก็แบบเอื้อต่อแบบไปโชว์แค่สามคนอะด้วยนะ
เออ
มันจะมี part แบบแบ่งให้ไปคนเดียวแบ่งไปอยู่คนเดียวมาเต้นสองคนให้พักเหนื่อยพักไรด้วย ก็ถือว่าทำการบ้านมาอย่างดีแหละ ในการแบบ choreograph เพื่อที่จะให้ไปโชว์
เออ
เพราะว่าวงก็ไปโชว์บ่อย
อืม
เออ ใช่นะคะ ก็จบแล้วการ reaction PiXXiE แล้วก็ VIIS นะคะ ใครเป็นแฟนคลับวงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ สามารถ บอกได้ว่ายังไงบ้างนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดช่องเราด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครีเอท
บ๊ายบายค่ะ Lips on my lips จำได้แต่เพลงนี้เพราะเพิ่ง react เมื่อกี้
อ้าวเพลงหนึ่งร้องไง
กระจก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 จกจก
บุ๊บอย่างนี้เลยดีกว่า
จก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 
จำได้ครับ
Go. Are you a good boy? Cause I'm a bad.